สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาแปดนาฬิกาที่นาก็ ยังไม่เรียนสักที น้องตินาคือ น้องตินา มี quest หนึ่งเกี่ยวกับตัว เบอร์รี่เอ็ดมาเล่าให้ท่านผู้ชมอีกแล้วค่ะคือ อันเนี้ย เพิ่งเกิดกับน้องตินาสดๆใหม่ๆเลย แต่เมื่อคืนนี้หรือเมื่อวานนี้นั่นเอง คือน้องตินา กินสารพัด ก็คุณแม่ก็รู้น้องตินาเป็นคนที่ มีอะไรก็กินหมดใช่ไหมคะ ก็บ้าของกินนะ ก็กินไปแล้วมันจะมีบาบองก็ปกติก็กินอยู่แล้วนะมันก็แบบ ไม่ได้เป็นถึงขนาดนี้มันก็แบบแค่เข้าน้ำแค่นี้
วันนี้เป็นอะไร
วันนี้คือ
เมื่อคืนเมื่อคืน
พอกินเสร็จ นั่นแหละ
อืม
พอกินเสร็จใช่ปะ ตอนแรกมันก็แบบเออสบายมาก
อืมอร่อย
แล้วพอตื่นมาตีหนึ่ง
ตีหนึ่งเป็นไรคะ
ตีหนึ่งหนูปวดท้องมากปวดเหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ในท้อง
<laughs> ปวดท้องแล้วก็เหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ในท้องแล้วก็อ้วกใช่ไหมตอนตีหนึ่ง
ใช่แล้วก็อ้วกแล้วก็ขี้ก็ขี้ขี้แบบ
อืม
ขี้มันแบบเสียแม่
ขี้แตกใช่ไหม
เสียหลายรอบมาก
เออแล้วก็ขี้แตกหลายรอบมากเลย
อืมแบบหลายหลายรอบมันก็ไม่หมดอ่ะ
เออมันไม่หมดสักทีใช่ไหม
มันก็ปวดอยู่นั่นเลย
เออมันก็ปวดมันก็ปวดท้องอยู่นั่นแหละแล้วทำยังไงแล้วคราวนี้แม่ชงอะไรให้กิน
อืม อุ้ยอย่าเพิ่งสิแล้วพอทีเนี้ยหนูก็อ้วกไปหนึ่งรอบแล้วก็ขี้ไปหลายรอบ
<laughs> มันงี้เอ้ย
พอพอทีเนี้ยแม่ก็ยังไม่ตื่น
แม่ก็ยังไม่ตื่นอีก
เพราะหนูไม่มีแรงสะกิดแม่ปกติ
โอ้ไม่มีแรง
ปกติหนูต้องทำแบบ
ถึงขนาดไม่มีแรงสะกิดเลยเหรอป้า
ไม่ใช่มันแบบมันหมดแรงเลยอ่ะ
อ๋อหมดแรง
มันปวดมาก
อืม
แบบครั้งนี้เจ็บที่สุดในโลกอ่ะ
อืม
แล้วแบบคือ แล้วพอตอนนั้นใช่ไหมคะหนูปลุกแม่ได้หนูว่า แม่ หนูก็แล้วแม่มากอดหนูพอดีหนูก็เลยบอกแม่แม่ก็พาหนูมากินตัวนี้แม่บอกว่า มันก็จะ เจ็บตอนที่อันนั้นหน่อยนะลูกแต่ว่ามันก็จะหายเออหนูก็ กั้นใจกินหนูก็เหมือน หนูก็ไม่ค่อยชอบกินหรอกอะ แต่ว่าก็ กินหนูเคยมี quest สอง quest เกี่ยวกับตัวเบอร์รี่เอสแล้วนะคะ อ่าพอหนูกินไป พอหนูกินไป หนูกินไป หนูเกิดอาการเจ็บท้องมากอ่ะเจ็บท้องมากเจ็บท้องมากใช่ไหมแล้วพอทีนี้เจ็บท้องมากแล้วก็ไปอ้วกอีกหนึ่งรอบแล้วก็
ไปอ้วก
ไปขี้
หลังจากกินหลังจากกินอันนี้นะ
อีก ใช่
อ้วกแล้วก็ ปวดท้องมากแล้วก็ไปอ้วกอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปขี้อีกรอบหนึ่ง
ใช่
ขี้แตกอีกรอบหนึ่งเออ
แล้วก็ออกมานอนอยู่ข้างนอก
แล้วก็มานอนข้างนอก
ตอนนั้นคือแบบหมดแรง
หมดแรงเรียบร้อยเออ แล้วตั้งแต่นั้นมา
ทำอะไรไม่ได้ พอทีนี้ใช่ไหมคะมันแบบตอนที่ใกล้จะนอนอ่ะมันก็ต้องมีอาการแบบปวดท้องธรรมดามันก็
อืม อืม
ปวดท้องธรรมดาปวนๆแบบไม่ได้ปวดมากแล้วพอทีนี้ตอนที่แม่หลับแล้วอะ
อืม อาการปวดลดลง
ตอนที่ออกมาอยู่ข้างนอกอะหนูปวดมากปวดมากปวดมากแล้วพอทีนี้ใช่ไหมน่าจะ ห้าหกวินี่แหละที่หนูปวดท้องมากอะหนู
อืม อืม
ออกแล้วพอทีนี้ใช่ไหมล่ะ พอหนูหลับไป หนูก็ตื่นมาก็ไม่มีอาการเลยค่ะ
อ๋อ ก็คือปวด
ก็คือหายเลย
ก็คือหายเลยใช่ไหมโอ้มันสุดยอดมากๆเลยนะเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
เบอร์รี่เอสค่ะ
เบอรี่เอสตัวนี้ฆ่าเชื้อในกระแสเลือดเนาะ
ดูสภาพหนูตอนนั้นจะเป็นยังไง
โอเค ดูสภาพหนึ่ง <laughs> ตอนนี้หายเรียบร้อยแล้วนะคะ ยิ้มได้แล้ว โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ